เอโยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม GTA V Roleplay กันนะครับผมก็คือ จี ที เอ นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกล้งคนในเมืองนะครับผมวันนี้เราจะทำเป็นแบบว่าเราอ่าเหมือนเหมือนเป็นโจรอะเหมือนเป็นโจรหรืออาจจะประมาณว่าเราเหมือน
เออแล้วพี่ชะอมแม่งขับรถชนคนแม่งชนรถคนอื่นแม่งผมทำไมต้องจ่ายให้วะงงกัน
<laughs> ไอ้เหี้ยมันก็มันเป็นสาวว่ามันก็ต้องคุยอะ
จ่ายให้ตั้งสามพันผมเพิ่งคิดได้เออ
<laughs> แหมมึงไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยเขาเป็นพอเป็นเห็นเป็นสาวลงมามึงวิ่งไปเลยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยพอเห็นเป็นสาวลงจากรถมึงวิ่งเลยอะ
หมอ ไม่หมอคนนี้ผมเป็นโคตรบ่อยอ่ะ
<laughs> เออ
อะไรผมว่ายา
เรามันแค่ยาจกโอ้โหโอ้โหติดอยู่ในรถโทษโทษครับคุณผู้หญิงครับส่งเล็กคุยดิ
เป็นไรไหมครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นไรไหมเอาค่าหมอค่าซ่อมไหมครับเออเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูเปิดคลิปอยู่ไอ้เหี้ยแป๊บนึงโอเคครับผมเรามาเริ่มต่อกันนะครับผมวันนี้น้องน้องมันวอมาโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการแกล้งคนนะครับโดยการปลอมตัวเป็นโจรหรือจะปลอมตัวเป็นแบบประมาณคุยวอว่าเอออ่ามีเรื่องกับคนคนหนึ่งแล้วก็ระบุไปว่ารูปพรรณสันฐานอะไรยังไงแล้วก็เหมือนแบบให้คนรอบข้างเขารู้สึกตกใจเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาคนฟาร์มอยู่นอกเมืองกันดีกว่าแกล้งวอไงโอ้ยเหี้ยคนเยอะมากเลยไอ้แตงแตงโมคนโคตรเยอะเลย
แกล้งวอ ที่ไหน แตงโมบอกว่าเยอะไม่เชื่อ
ลังไม้เหรอ
ถังวายอ่ะ
ไอ้เชี่ยเริ่มเริ่มเริ่มปฏิบัติการเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีสองคนตรงนี้มีสองคนได้อยู่สองคนสองคนได้อยู่เร็ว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 เลยสองคน
ที่ไหนที่ไหน ได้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 โอเคครับ
มามาแค่สามคนนะเอ้ยมาแค่สองคนเร็ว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 
แป๊บขี้แป๊บขี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไป
ล็อกรถแล้วล็อกรถแล้วเร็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 ว
ขี้แป๊บหนึ่งขี้แป๊บหนึ่งห้องน้ำก่อนห้องน้ำก่อน
น่าจะสายฟาร์มไม่น่ามีอาวุธหรอกเร็วเร็ว เฮ้ยมันทำไมไม่ ไปเลยวะ เอ้ยทำไมเขาทำไมเขาไม่กระดุกกระดิกเลยวะพวกฟาร์มต่ออะแต่กูเห็นไปกูเห็นไปล็อกรถอยู่เมื่อกี้
แบบเห็นใช่ไหมกลัวปล้น
โอ้โหไม่สำเร็จว่ะเขาชิวอ่ะ เขาชิวมากเลยอ่ะ
เขามีวอลหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีเอ้ยเขาชิวอ่ะเขาไม่สนใจเลยอ่ะ เฮีย โอ้โหเดี๋ยวกูไป มุกนี้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ผลว่ะ มันโจ่งแจ้งไปเรื่องของเรื่องอะกูต้องแบบแอบแอบอะแล้วพูดให้มันได้ยินอะแต่นี่มันโจ่งแจ้งไป มันคงไม่เชื่อเฮ้ยเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้เหี้ยลังไม้คนคนเยอะว่ะลังไม้คนเยอะ
แกล้งแกล้งแบบ วัวดิไปที่เลี้ยงวัวดิ
คนไหนนะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว
ใช่ชุดดำใส่หมวกปะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่หมวกเขียวปะ
ใส่เสื้อสีน้ำตาลหมวกส้ม
ไอ้เหี้ยมันไม่มีมันโจ่งแจ้งไปว่ะไอ้เหี้ยมันกูต้องไปแอบคุยว่ะ ต้องไปยังไงดีวะถึงจะเนียนวะ เอ้ย คนมันเยอะไปไปวะ ออกไปที่อื่นดีกว่า ไปไปเลี้ยงหมูนี่ คนเยอะ เอ้ยมีคนเดียวมีคนเดียวอยู่ตรงเนี้ยอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว มาคนเดียวมันปล้นไม่ได้ เร็ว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  <laughs> ไปแล้วเร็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 ว เร็ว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 ไอออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอเคอยู่หายอยู่ นี่ตามนี้เลยอ่ะ
ไปแล้ว มันไปแล้วดีดีไปแล้วเอ้ยกูขับตามเฮ้ยเหี้ยไปไหนแล้ว
โอ้โหแต่ว่า
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่ขับตามมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
<laughs> อยู่ไหนวะ เอาเหี้ยกูน่าจะขับตาม เร็ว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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> กูขับตามอยู่เจอแล้วเจอแล้วเร็วเร็ว
ขับรถโลเหรอ
ไม่ไม่มันขับ สี่แปดเร็ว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  มันขับจู๊กูอยู่เร็ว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  เร็ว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  มันตามพวกมาแน่เลยวะมันมีวออยู่กูเห็นมันกดวออยู่ แล้วมันมันขับชะลอรอกูด้วยนะเนี่ยแม่งตามพวกมาแน่เลย กูโดนส้นตีนแน่
จับแน่จับแน่ รถแท็กทะเบียนอะไร จับหมด
เอ๊ะมันไม่ได้ขับหนีนะเนี่ยมันขับชะลอรอกูด้วยนะเนี่ย
รอครับเลย ก็มันเรียกเพื่อนรอไง
เออกูตาย
ถ่วงเวลารอ
กูตายแน่พากูเข้าอุโมงค์แล้ว <laughs> กูโดนส้นตีนแน่เลยวะ แล้วรถกูก็จะพังด้วย เฮ้ยมันขับรอกูมันขับรอกูขับรอกูมากขับช้ามากอ่ะ <laughs> โอ้ชีวิตกูตกอยู่ในอันตราย <laughs> ไปแล้วแม่งไปทางเรเบลแล้ว ไอ้เหี้ยสนุกว่ะไป ไป <laughs> ไปจุดกัญชาใหม่ไอ้เหี้ยมันมีคนเดียวเออมันต้องมีคนเดียวอย่างงี้มันถึงจะกลัวเว้ย คือจังหวะจังหวะมันกูจังหวะกูมาจอดไว้ลุง จังหวะผมมาจอดจอดปุ๊บแล้วแล้วมันมามันมาเก็บเก็บกัญชาข้างรถผมพอดีเว้ยผมก็เลยวอบอกประมาณว่า <laughs> ลุงก็ได้ยินใช่ปะ บอกว่าคนเดียวมันปล้นไม่ได้เร็วๆอะไรเงี้ย <laughs> เท่านั้นแหละแม่งวิ่งขึ้นรถเลย
มีหนึ่งที่ มันจะมี
โอเคครับผมทุกคนระหว่างระหว่างจากที่ผมกำลังปิดคลิปอยู่ก็โดน แก๊ง
ตลอครับ
เขาเรียกแก๊งมาเก็บพวกผมเนี่ยเก็บผมเนี่ย
แล้วครับ
ใช่ครับ
เอ้ยน้องเล่าเหตุการณ์ดิไอ้เคลอนเล่าเหตุการณ์
<laughs>
ผู้เสียหายเดี๋ยวผู้เสียหายไปที่สนเลย
ได้ครับ
เฮ้ยเอ้ยโดนซะแล้วกู เอาโดนยึดรถด้วย โดนว่ะ เฮีย เออระระหว่างผมปิดคลิปอยู่ผมก็โดนโดนไล่อะ โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ
อ่าครับไม่ครับ
อันอันนี้อันนี้เคสอันอันนี้เคสเคสเคสปล้นนะครับต้องเอาไว้หน้าสนใช่ไหมครับพี่
อ่าได้ครับได้ได้ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็ปลดไปเหมือนกันอะ
อ๋อ
โอ้ ตายอย่างอนาถ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
คุยกับใครวะ
ฮัลโหลอันอันนี้อันนี้อันนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าคนนี้เป็นเป็นเขาเขาโดนปล้นครับอันนี้เป็นผู้เสียหายครับ
ไหนโดนปล้นนะ
อ่า
เอ่อเนี่ยครับผู้เสียคนคนนี้ครับ
อ่าผมพูดได้เหรอผมพูดได้ไหม
นี่โดนปล้น
ใช่ครับ
แล้ว
ผมจะโดนครับผม
ฮัลโหล
ไม่ใช่
ครับจะโดนปล้นครับ
โดนปล้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วเขา
<laughs> จะโดนวนวะ
อะไรนะเราเล่ามึงเล่าเลยที่มึงเล่า
เขา คุยวอลแล้วหลุดออกมาครับ ว่าว่าจะปล้นผม แต่เขาอยู่คนเดียวเขาเรียกวอหาเพื่อนบอกคนเดียวปล้นไม่ได้อะ
บอล อ่าอ่าอ่า
คือตอนนั้นเขา
เอาวะ
แล้ว
อยู่คนเดียวครับ
โอ้
ก็พวกคุณก็มาช่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอ้ย หมอไปไหนอะไม่ชุบอ่ะ
ฮัลโหล
หมอไม่มาเหรอ
แล้วเขาเขาขับตามผมมาด้วยครับไกลเลยอ่ะ
ขับตามมาใช่ไหม
ใช่ครับตรงนอกเมืองครับ
ทีเนี้ยรอบสองผมไปเจอเขาผมว่าจะขอคุยหน่อยแต่เขาขี่หนีมาผมก็ไล่มาแต่นอกเมืองอ่ะถึงตรงเนี้ยรถพังเนี่ย
คุยคุยก่อนคุยก่อนชุบก่อน
นั่นแหละ
ก็แล้วก็เขามีท่าทีอะไรต่อไหม
ก็คือหนีอย่างเดียวเลยครับ
หนีจนรถพังครับผมปั๊มจนรถพังอ่ะ
เอ้ย
แรกผมบอกว่าขอคุยด้วยหน่อยเขาก็ไม่จอดเขาขี่หนีมา เขาก็วอเรียกเพื่อนว่าอะไรนะรถรถผมจะพังแล้วรถผมจะพังแล้วอะไรไม่รู้อะเขาพูดอะ
อ๋อ
นั่นแหละครับ
อ่าตำรวจพาเขาไปสอนอครับพาเขาไป
เออ
อันนี้อันนี้
คุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้โหเรื่องใหญ่เลยอะ
โอเคครับ เออหมอหมอครับเดี๋ยวไปหน้าสนครับ
เรื่องใหญ่เลย เรื่องใหญ่
ฉีดยาไหมครับ
คิดเลยครับคิดเลย
เก้าร้อยครับขออนุญาตใส่บิลนะครับ
ครับผมได้เลยครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับตลอ ยังไงต่อครับเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ที่เขามียศนะครับเนี่ย
อ่า มียศอะไรวะ
ร้อยครับพี่
ฮัลโหลพี่มาเนอร์เหตุการณ์เป็นไงพี่ตอนแรก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับว่าไงครับ ฮัลโหล
ทำไมตอนแรกพี่ชายไม่จอดคุยอะ พี่ชายจะหนีทำไมอะ
อ๋อ เอาอ๋อโอเคเอาคนไอ้นี่มาก่อน อ่าคือ
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
อะไรครับพี่
แต่ผมไม่ได้ยินเลย
ใส่ใส่ใส่หน้ากากเข้าไปเหมือนเดิมครับใส่หน้ากากไป
โหลครับคนนี้คือคนที่กำลังจะปล้นใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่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 
ที่ผมที่ตำรวจมาบอกผม
ฮะฮะตำรวจบอกเหรอ
อ่าตำรวจไปฟังมาก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ
ตอนที่อยู่ใน
อ๋อ อ๋อนี่เป็นตลอใช่ไหมครับอ๋อโทษทีครับ
ผมครับผมเป็นตลอครับ
อ๋อโอเคครับใช่ใช่ใช่ ก็ ถ้าถ้าจะให้พูดก็ ผมทำคอนเทนต์ครับแกล้งคน
ครับผม
แค่นั้นแหละครับแล้วก็แล้วก็อ่าที่ผมขับหนีผมก็อยากได้ภาพแค่นั้นแหละครับ ก็
อ๋อครับ
ครับ ก็ก็ตามตามกฎหมายได้เลยครับ ก็ถ้ามันเป็นเรื่องแล้วก็โอเคครับตามนั้นเลยครับ
ประหารชีวิตเลยครับอย่างเงี้ยประหารชีวิตเลย
แป๊บนึง
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นพี่ชาย ผมแค่แกล้งเล่นเฉยๆผมอ่ะผมเห็นแล้วแหละผมกดตะโกนผมเห็นอ่าหนุ่มคนเนี้ยเขามาใกล้ๆรถผมผมก็กดตะโกนแล้วผมก็คุยวอผมแค่เอาคอนเทนต์เฉยๆครับโทษทีครับ
และที่บอก
พี่พันเนอร์อันนี้ก็จะโดนเป็น
และที่กดวอหาบอกรถจะพังอะครับ
อ๋อไอ้นั้นไอ้ไอ้อ่ารถที่สวนไปอ่ะเขาบอกว่าไอ้เขาเห็นผมแล้วเขาเลยบอกว่าเอ้ยอันนี้ใช่ผมหรือเปล่าผมบอกใช่ก็กลับกลับมาช่วยหน่อยอย่างงี้ไง
แล้วแล้วแล้ว แล้วที่พูดว่าผมอยู่คนเดียวมันปล้นไม่ได้คืออะไรเหรอครับ
อ่ะ อ๋อใช่ใช่ก็แกล้งไงครับ
อ๋อแกล้ง
ก็ใช่ใช่ผมก็แค่ทำคอนเทนต์แกล้งเฉยครับ
ไอ้แครอทเองก็
ครับ
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดแค่นั้นแหละน้อง
อ่า
ครับพี่
คดีนี้ เรียกเรียกเรียกได้ห้าพันนะครับ แล้วเขาจะโดนสามสิบนาทีแล้วก็ค่าปรับอีกห้าพัน
คุยค่าซ่อมยังไม่พอเลยห้าพัน
ค่าเรียกห้าพันครับ แค่นี้ครับ
เอ้ยผมยังไม่ได้ปล้นเลยผมแค่แกล้งเล่นเฉย
อ่า
เราคนหนึ่ง
ใช่
ค่าทำขวัญน้องผมมันมี
ครับ
แต่ว่ามัน
ค่าแค่ห้าพันเองเหรอคุณตำรวจจะโดนปล้นเลยนะ
มันได้แค่
ขนาดผมโดน
แต่ถ้า
นี้ครับ
ข่มขู่
ถ้าโดนจริง
มันเรียกสูงสุดได้แค่
ผมโดน
ถ้า
นี้ครับ
ๆอาวุธผมก็ไม่มีลอง
ขู่ตำรวจผมยังโดนแพงกว่านี้เลย
ห้าหมื่นเลยนะคุณตำรวจ
ตอนรอลองปล้นลองค้นดูดิ
ใจเลยนะผมโดนข่มขู่ตำรวจผมยังโดนแพงกว่านี้เลย
อย่าอย่า
ถ้ามันไม่ใช่คอนเทนต์ถ้ามันเป็นจริงอ่ะ
ทั้งที่ผมไม่ได้ข่มขู่ผมทำจริงนะ
น้องผมโดนถึงมูลค่าห้าหมื่นได้เลยนะเนี่ยอ้าว
ครับ
อันนั้นผมเข้าใจอยู่ครับแต่ว่ารูปคดีตอนเนี้ยที่ตำรวจแจ้งมาหรือว่าแบบที่ผมเห็นเนี่ยครับมันคือมันได้แค่นี้ครับ
ใจเย็นใจเย็น
มีเจตนาจะข่มขู่อะครับ
ผมก็พูดได้คุณตำรวจคอนเทนต์น่ะปล้นคนน่ะ
แล้วกรณีข่มขู่ตำรวจนี่เขาเสียกันกี่บาทนะครับตำรวจ
ปล้นน่ะ
อะไรนะครับข่มขู่เหรอครับ
ข่มขู่ตำรวจใช่
ข่มขู่ตำรวจ
ใช่
อ่าเดี๋ยวผมไปดูฮะแป๊บนึง
ใครข่มขู่ตำรวจอะ
เพราะผมว่าผมผมว่าผมเสียแพงกว่านี้นะ ทำไมประชาโจรข่มขู่ประชาชนทำไมเสียถูกจังอะ ที่เราก็ใส่หน้ากากไปหาของขู่คนเล่นดิปะโดนแค่ห้าพันเองเดี๋ยวกูจ่ายให้ปะ
โอ้โห
ไปดิ
คอนเทนต์
หนึ่งหมื่นยี่สิบนาทีครับ
อ่ะเห็นไหมล่ะข่มขู่ตำรวจยังโดนจะโดนตั้งหมื่นหนึ่ง
มันอ่าค่าปรับอะค่าปรับหนึ่งหมื่นยี่สิบนาที
นั่นแหละคุณตำรวจ
แต่ว่า อันนี้เป็นห้าพันสามสิบนาทีครับแล้วก็เรียกอีกห้าพันก็เท่ากันนะครับหมื่นหนึ่ง
ปล่อย
โคตรเสียเลย
แค่ไปเถอะไปเถอะ
เอามาหนึ่งก็เอาไปเถอะเนาะเอาไปเถอะ
โดนน้อยกว่า
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เราไปหาทำคอนเทนต์ดีกว่าเรา
โดนน้อยกว่าผมไปทำงาน
เออ
หน้าไปหาแกล้งคนดีกว่าเรา
ดำอีกแล้วเนี่ย
เอางั้น ค่าเสียหายนี่คือจะเรียกหรือเปล่าครับงั้นผมจะได้เจลเขาเลย
เอาไปเอาไปแครอทเอาไปไป
เรียกครับเรียกเรียกเรียกเต็มเลยครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นอ่ะ
ถ้า โดน
ห้าพันครับผม
แล้วค่าเรียกอีกห้าพันเหรอครับคุณจะเด็ดค่าเรียกห้าพันแล้วก็ค่าค่าปรับอีกห้าพัน
เรียก ใช่ครับแล้วก็เจลสามสิบนาที
แล้วประชาชนได้อะไรบ้างครับได้ห้าพันใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าน้องผมเสียน้องผมเสียถึงห้าหมื่นได้เลยอะ กับคำว่าคอนเทนต์อะแค่คำเดียวอะ
อ่าอันนั้นผม
สิบเท่าอะคุณตำรวจสิบเท่าอะ
เข้าใจอยู่ครับ ครับ
ผมก็ไม่ได้ปล้นนี่ อาวุธผมก็ไม่มี
ผมจะรู้ได้ไงว่าคุณไม่มีอาวุธอ่ะ
ผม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 ก็พูดได้
อ่ะลองลองค้นดูลองค้นดูลองค้นดู
พูดได้
ไม่ประเด็นคือตอน
ให้ตำรวจมาค้นดู
ได้ตรงนั้นอะ
นั้นน่ะตอนนั้นน่ะผมจะรู้ได้ไงว่าคุณไม่มีอาวุธอ่ะ
ตรงนั้นณตรงนั้นน่ะ
อ่า
ไม่
คุณเราไปออก
ใช่ใช่ผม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 รู้แต่หมายถึงผมก็แค่แกล้งเล่นไง
คุณทำคอนเทนต์อ่ะแล้ววันวันไหนวันหนึ่งคุณทำคอนเทนต์ชนแก๊งใหญ่ๆอ่ะคุณจะไม่ตายหาเลยเหรอ
ผมก็พูดได้ผมพูดได้เขาว่าแกล้งเล่นนะ
ไอ้ยอันนั้นผมรู้ผมรู้ ผมก็ยอมรับไงไอ้ผลตามมา
อ่ะงั้นก็ยอมรับผลตามมาแล้วกันครับ
ใช่ครับใช่ใช่ก็ก็ตามกฎหมายเลยครับ
ขอจ่ายคุณด้วยนะ
ครับ อ่า
ด้วยนะครับคุณตำรวจ
จะ ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายเสร็จแล้วผมจะได้เจลเลยครับอันนี้เสร็จยัง
ยังเลยครับ
อ๋อครับผม
อ่าหมาย
ด้วยเหรอครับ
ค่าค่าเสียหายผมคือผมกิฟได้ตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับห้าพันสูงสุด
อ่า ผมผมผมโอนได้ไหมขอขอเลขหน่อยไม่มีตังค์สด
เก้าสองศูนย์ครับ
ตรงนี้เราเป็นโจรเองดีกว่านะเมื่อกี้
เก้าสองศูนย์ใช่ไหมครับ โอนไปแล้วครับ โทษทีครับ
ครับ
<laughs> เรียบร้อย
เดี๋ยวขออนุญาตเจลนะครับ
กี่นาทีนะตลอ ตลอกี่นาทีนะครับ
สามสิบนาทีห้าพันครับ
โอเคครับครับผม
ครับ
<laughs> เอ้ยโดนเรือปรับไม่น่าไม่น่าอยู่ตรงนั้นนานเลยคือผมมัวแต่แบบ ปิดคลิปอ่าปิดคลิปพอปิดคลิปแล้วก็ออกไปฉี่
อ่ามีเซรั่มอันหนึงนะครับผมต้องขออนุญาตคนตัวนะครับมันเป็นพื้นที่สอนอ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ ได้เลยครับ
อันนี้จะโดนคดีเดียวนะครับเซรั่มไม่เกี่ยว
โอเคครับได้ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเจลครับ
ครับผม โดนยึดเซรั่มด้วย <laughs> โอ้ย ไม่น่าอยู่ตรงนั้นนานเลย ผมมัวแต่แบบปิดคลิปไงปิดคลิปปิดคลิปเสร็จแล้วผมก็ดู ยูทง YouTube แล้วก็ไปฉี่กลับมาเติมน้ำมัน โดนเลย